สวัสดีครับทุกคน โอ้มืดไปหน่อย โอเคครับจากคลิปก่อนนะครับที่ผมเท้าความไปนะว่าเดี๋ยวเราจะลองเปิดแอร์ในเต็นท์นะครับเพราะว่าเผื่อเรา ไปบ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เนาะจะได้ไม่ต้องเสียค่าโรงแรมนะครับก็จะทดลองเปิดแอร์ในเต็นท์ดูนะครับว่า จะได้ผลไหมจะดีไหมนะ ตอนนี้ก็อากาศ ร้อนๆเลยนะครับอบอ้าวแต่ว่าผมจะกางเต็นท์ที่ใต้ชายคานี่แหละอันดับแรกเดี๋ยวเราเริ่มกางเต็นท์กันเลยนะครับไป กางเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนด้านล่างก็จะมีสาดมีเสื่อรองไว้นะครับแล้วก็เต็นท์นี้เป็นเต็นท์สปริงนะเต็นท์เขาเรียกว่าอะไรสปริงแบบไฮดรอลิก ก็กางง่ายมากนะครับกางแค่พับขาออกมาแล้วก็ดึงขึ้นก็เสร็จเลยตรงนี้ก็เป็น ผ้าไฟชีที่เขาแถมมาให้แล้วก็ปิดด้านหัวไว้นะครับกันแอร์ออกด้วย อันนี้ผมปิดซิปทุกด้านแล้วนะครับทั้ง3ด้านเหลือไว้ข้างหน้าเพราะเดี๋ยวเราจะยกแอร์เข้ามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปย้ายแอร์กันก่อนเนาะ ตัวนี้ก็เป็นแอร์เคลื่อนที่ Hisense 8000 BTU นะครับแล้วก็ได้ทำการ DIY เป็นระบบ 2 ท่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เห็นไหมนี่นะครับข้างล่างมีอีกท่อหนึ่ง ก็วิธีการทำก็ดูได้ในช่องเลยนะครับย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราย้ายเข้าไปในเต็นท์เลยนะครับ หนักอยู่นะประมาณ20กว่าโลนะ โอเคครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วมาดูข้างหลังก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นท่อลมร้อนนะที่อยู่ข้างบนแล้วก็ปล่อยให้อากาศร้อนนะครับขึ้นข้างบนใช้เชือกขึงไว้นิดหน่อยนะ ส่วนด้านล่างนี้ก็เอาง้วมลงข้างล่างเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ดูดอากาศปกติเข้าไปทำความเย็นนะครับ ส่วนตรงนี้มันก็จะมีช่องว่างหน่อยเพราะว่าเต็นท์มันไม่ได้มีรูสำหรับติดตั้งแอร์เคลื่อนที่นะครับ ก็ เลยใช้กระเป๋าเต็นท์นั่นแหละเอามาคลุมทำให้มันไม่มี อากาศเข้าเท่าไหร่นะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าด้านในก็แบบนี้เลย ติดแอร์ไว้ที่ตรงกลางเลยนะครับตรงกลางหรือที่ชิดผนังนะครับนี่ ก็จะมีช่องเล็ดลอดนิดหน่อยข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปิดรูรั่วพอสมควร ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราไปเปิดแอร์กันเลยดีกว่า สั่งปลั๊กมาใหม่ครับ เพิ่งมาส่งก็เอามาใช้กับ แอร์เคลื่อนที่วันนี้เลยเนาะ เป็นปลั๊กยาวขนาด 25 เมตรเลยนะครับ แล้วก็ รับไฟได้ถึง 2,500 วัตต์ ซึ่ง ในการเปิดแอร์เคลื่อนที่เนี่ยเพียงพออยู่แล้วนะครับ แอร์เคลื่อนที่กินไปประมาณ 1,000 วัตต์นิดๆนะครับ ส่วนตัวเนี้ยรับได้ 2,500 วัตต์ สบายๆเลย แล้วถ้าถามว่าทำไมไม่ไปซื้อที่เขามีขายตามทั่วไปหรือว่าห้างอะไรพวกนี้นะ คือราคามันต่างกันมากครับ อย่างเนี้ยผมซื้อมา 25 เมตรมัน 300-400 ใช่ไหม แต่ว่าถ้าสมมุติจะเอายาวขนาดเนี้ยแล้วไปซื้อตามร้านทั่วๆไปอ่ะ น่าจะมีเป็นพันนะครับ ราคามันต่างกันมาก นี่ อันนี้เป็นปลั๊กแบบ สายยาวๆนะครับ 25 เมตร ขนาด 2x1 square min หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ เต้าเสียบก็เป็นอย่างนี้เลย เขียนบอกว่าไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ เต้ารับมีอยู่ 1 2 3 มีอยู่ 4 เต้ารับนะครับ ที่ซื้อ 25 เมตรอ่ะเอายาวไว้ก่อนไง เผื่ออนาคตแบบได้ใช้ อาจจะไปแบบแคมปิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอยาก ใช้แอร์ของเราเองเงี้ย แล้วปลั๊กไฟมันอยู่ไกลก็ ต้องใช้ปลั๊กพ่วงของตัวเองนะครับ เขาคงไม่มีให้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไป ลองใช้กับแอร์ดูเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะไปเปิดแอร์เรามาดูอุณหภูมิข้างนอกกันก่อนนะครับ ตอนนี้ประมาณ 32 องศานะครับ ใช่ปะ ใช่ 32 องศานะครับ โอเค ก็เสียบปลั๊กกันเลยนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งแบบ 3 ตาแล้วก็ 2 ตานะครับ ปึ๊บ เครื่องดังติดละ นี่ เปิดเลยดีกว่า ปึ๊บ โหมดเป็นโหมดคู่นะครับ อุณหภูมิก็ปรับไว้สัก 20 เท่าไหร่ 26 เลยแล้วกัน พัดลมก็เป็นแบบโลนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ปิดเต็นท์ด้านหน้าก่อน ลืมปิด โอเคครับ ตอนนี้เวลา บ่ายสาม บ่ายสามครึ่งนะครับ อุณหภูมิด้านนอกก็ 32 เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ แอร์ถึงจะตัดการทำงานนะครับ ตอนนี้คือผมนั่งอยู่หน้าตู้แอร์นะ แล้วลมก็พัดมาคือเย็นมากๆเลย อยากจะบอกว่าเย็นแบบเย็นหนาวเลยนะครับ แล้วอากาศข้างนอกเนี่ยร้อนอบอ้าวมากๆเลย พอเข้ามาข้างในเนี่ยรู้สึกว่า เย็นมากเลยนะครับ ถ้าเอาที่นอนมาปูนอนนี่ก็คือนอนได้สบายๆเลยนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ แอร์ตัดการทำงานแล้วนะครับ ก็ เวลา บ่าย 3:40นะครับใช้เวลาไปประมาณสัก10กว่านาทีนะน่าจะประมาณ12นาทีนะครับ นี่ อุณหภูมิเขียนบอกไว้ว่า25องศานะครับ พอกลับไปที่26เนี่ยเดี๋ยวแอร์ก็จะกลับมาทำงานอีกรอบนึงนะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับใช้เวลาในการทำงานแล้วก็ตัดการทำงานเนี่ยประมาณสัก12นาทีเนาะ จริงๆผมว่ามันน่าจะเร็วกว่านี้นะอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีช่องอากาศ ออกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทั้งด้านหลังนิดนึงเนาะแล้วก็ตามหน้าต่างเนี่ยด้านล่างมันจะแบบ ไม่ได้มีซิปนะครับ แล้วก็นี่เลยข้างบนนี่คือช่องใหญ่นะครับสำหรับอากาศออกเนาะ ถ้าเทียบกับมุ้งแอร์ที่เขาขายกันทั่วๆไปนะครับมุ้งแอร์สีฟ้านะมุ้งแอร์จะดีกว่าเยอะเลยครับเก็บความเย็นได้ด้วยนะครับผมเก็บความเย็นได้ดีกว่าเยอะเลย แล้วก็เหมาะมากกว่าในการที่จะเปิดใช้งานเป็นประจำเนาะแต่สำหรับการเปิดในเต็นท์นะครับก็ได้เหมือนกัน เนี่ยก็ทำงานแล้วก็ตัดการทำงาน สักพักก็จะเริ่มกลับมาทำงานใหม่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่นี้ก็จะได้นอนห้องเย็นๆแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรอะในหอพักก็ได้ในที่บ้านเช่าก็ได้หรือว่าจะไปเที่ยวกางเต็นท์ก็ได้หรือว่าจะไปแบบ บ้านต่างจังหวัดก็พกไปก็ได้ถ้าที่บ้านไม่มีแอร์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อยากจะนอนห้องเย็นๆก็ได้เหมือนกันเนาะนี่นะครับอุณหภูมิไป 28 องศาละเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะกลับมา ทำงานใหม่เนาะ รอดูแล้วกัน เสียงก็ไม่ดังนะครับผม ประมาณพัดลมบ้านเบอร์2เบอร์3นะครับ ตอนทำงานก็ตอนที่คอมเพรสเซอร์ทำงานก็ไม่ได้ดังมากนะครับ เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูแล้วกันแต่ว่าเสียงจากกล้องอาจจะไม่เหมือนกับเสียงจริงนะครับแต่บอกเลยว่า เสียงจริงๆเนี่ยมันนอนได้สบายๆนะครับไม่ได้รำคาญขนาดนั้นเนาะ พอมา29องศานะครับ ตัวแอร์ก็จะเริ่มทำงานใหม่ตอนนี้ก็กลับมาเป็นลมเย็นละเห็นไหม ก็จะทำงานวนอยู่แบบนี้นะครับช่วงที่แอร์จากการทำงานเนี่ยมันก็จะเปิดแค่พัดลมออกมานะครับก็ไม่ได้เปลืองไฟเลย แต่พอแอร์ทำงานเนี่ยก็จะกินไฟเป็นปกติสเปคที่เขาบอกก็คือประมาณ 1,000 วัตต์นิดๆนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับเป็นตัวเลือกนะครับในการแบบใช้แอร์เคลื่อนที่เนาะบางคนไม่ได้อยู่บ้านถาวรก็จะติดแอร์ก็ยังไงอยู่นะก็ใช้แอร์เคลื่อนที่เอาก็ได้นะครับโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับมาทดสอบเปิดแอร์ในเต็นท์ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เต็นท์ตอนนี้ก็จะเป็นเต็นท์ขนาด2เมตร40คูณ2เมตร40นะครับเป็นเต็นท์ สปริงไฮดรอลิกที่กางง่ายๆอ่ะ ราคา1,000นะครับ แล้วก็ตัวแอร์ Hisense ตัวนี้ ราคาตอนโปรก็คงประมาณสัก 5,000 ปลายๆนะครับ ไม่ได้แพงมาก พกพาง่ายย้ายง่ายนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับใครที่แบบไม่ได้อยู่ในบ้านของตัวเองอาจจะเช่าอยู่นะครับ ก็ใช้แบบนี้ได้นะ หรือว่าจะไปเที่ยวก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผมถือว่าโอเคเลยสำหรับคนขี้ร้อน ผมก็ขี้ร้อนมากนะ <laughs> เดี๋ยวลิงก์สินค้าทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ลองไปกด เลือกซื้อดูกันได้นะครับผม ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย